สวัสดีครับผม มาพบกับแซมอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับมาออกกำลังกายแบบ HIIT นะครับ ก็คือการออกกำลังกายแบบความเข้มข้นสูงนะครับ ข้อดีของมันนะครับก็คือ เราสามารถเล่นได้ที่บ้านนะครับ หรือว่าตามสถานที่ต่างๆนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ที่จำกัดนะครับ พื้นที่แคบๆนะครับ ผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใช้ระยะเวลาในการฝึกไม่นานนะครับ ก็ประมาณสัก10 ถึง 20 นาทีนะครับ ก็เพียงพอต่อการที่เราจะลดไขมันกระชับกล้ามเนื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะฝึกแบบ โหดๆนิดนึงนะครับ ก็จะเล่นประมาณสัก 13 ท่านะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ โดยที่เล่นแบบไม่พักนะครับ เล่นท่าละประมาณ30 วินาทีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผม ก็ในการออกกำลังกายทุกครั้งนะครับผม เราควรที่จะวอร์มร่างกายของเรานะครับ ก่อนเสมอ นะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับ ที่ อาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่เราออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ก็จะวอร์มประมาณ 5 ถึง 10 นาทีนะครับผม ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะออกกำลังกาย ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับการฝึกนะครับ เมื่อกี้นะครับ13ท่านะครับก็ ใช้ระยะเวลาฝึกประมาณ 7-8 นาทีนะครับโอ้เหนื่อยมากนะครับผม สำหรับคนที่ จะเริ่มฝึกนะครับผม สำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับผมแนะนำว่า ให้เลือกมาประมาณสัก 5-6 ท่านะครับแล้วก็เล่น ประมาณ ท่าละ30วินะครับหลังจากนั้นก็พัก15วินาทีแล้วค่อยเล่นท่าต่อไปนะครับผม แล้วก็ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับผมจะแนะนำว่า ก็ ให้เราเลือกมานะครับ 3-5 ท่าเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ต้องเล่นประมาณสัก30วินะครับผมให้เล่นประมาณ 5-10 ครั้งนะครับ ต่อท่านะครับ 5-10 ครั้งแล้วก็พัก15วินาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยเล่นต่อท่าถัดไปนะครับเพราะว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับผม ก็จะ มีปัญหานะครับเรื่องการ ระบบการเต้นของหัวใจนะครับผมเพราะว่าการฝึกแบบนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับผม เราอาจจะหอบนะครับหรือว่าเป็นลมได้นะครับผม ก็แนะนำให้ ฝึกนะครับค่อยๆฝึกนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมค่อยๆฝึกไป ก็เล่นประมาณสัก5ครั้ง นะครับต่อท่านะครับ5ครั้งแล้วก็พักมา15วินาทีนะครับแล้วก็ค่อยเล่นท่าถัดไปนะครับค่อยๆฝึกนะครับค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆวันถัดไปนะครับค่อยๆฝึก6ครั้ง8ครั้ง10ครั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ คนไหนนะครับผม มีข้อสงสัยนะครับอยากถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคำถามเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องผมไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับผมเดี๋ยวต้องไปเล่นต่ออีก2เซตครับผมไปกันเลยครับ